เฮ้ย เป็นไรวะ น้อง เฮ้ย น้อง
ผมเห็นเขาอยู่ดีก็เดินมา
เหตุการณ์มันก็คือน้องคอสตูมอยู่ๆก็เข้าไปในป่าทีมงานหลายคนเห็นว่าทีมงานบอกว่าน้องอยู่ๆเขาก็ล้ม ก็ผมมาเห็นตอนที่น้องเขาถูกพามานอนตรงนี้แหละ ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นตามันจะไม่แยกแบบนี้ตะกี้เห็นเลยว่าตาแยกแบบนี้คืออะไรตาข้างนึงไปแบบนี้แล้วก็อีกข้างด้านนี้มันทำไม่ได้
เขาไม่ขยับ Balak.
แต่นี่มันเป็นเหตุการณ์จริงถ้าคนภายนอกดูผมคิดว่ามันคือการเซตว่ามันเกิดจากอะไรอันนี้เราไม่รู้จริงๆเราแค่เพื่อให้คนได้รับทราบซึ่งมันก็เหมือนกับว่ามันก็คงจะไม่พอใจตัวผมเองถ้าผมเห็นผมก็ไม่เชื่อ